เรียนเพื่ออนาคตเราเพื่อพ่อแม่และพี่น้อง ต่างทิศต่างถิ่นเรามารวมปรองดองเพื่อพี่น้องร่วมกายร่วมใจ เราเคยกินเล่นนอนสุขทุกข์ร้อนร่วมกันถึงตัวไกลใจนั้นคิดถึงสัมพันธ์ครั้งก่อนคิดถึงทิศฤดูรายที่เคยหลับนอนอะไรอาวรณ์ ชั่วนิจนิรันดร์
กราบเรียนพระท่าน บุญรื่นศรีทะเลศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานในพิธีในวันนี้ ในนาม โรงเรียนบัวขาว ต้องกราบขอบพระคุณ พระท่าน ที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้เป็นอย่างสูงยิ่ง โรงเรียนบัวขาว ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสสประเสริฐบุญเรือง นายกสมาคมนักเรียนเก่า ซึ่งเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอกราบขอบพระคุณท่านสสนิพนธ์ศรีทะเลศที่ได้ดูแลพวกเรามาโดยตลอด ขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอกุชินารายณ์ ท่านวิรวัฒน์วงศ์ว่องไว ที่ได้ให้กำลังใจโรงเรียนบัวขาว ตลอดมา ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอกุชินารายณ์ ท่านสจนิเวศบุษบง ท่านสจสุรพงษ์พลซื่อ ท่านสจเสนีเอกบุตร ที่ท่านได้ดูแลโรงเรียนของเรา ได้สนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดูแลโรงเรียนบัวขาวมาโดยตลอด ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอาจารย์แก้วแสงสว่างและคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ขอบคุณท่านนายกสมาคมครูผู้ปกครองท่านรองเฉลิมบุญอาสา และคณะ กรรมการสมาคมผู้ปกครองทุกท่านที่ได้เตรียมงานและให้กำลังใจ ในการจัดงานในครั้งนี้ ขอบพระคุณผู้ในการกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ท่านผู้ในเรียนบัวขาว คอยชื่นชมคอยตำหนิพวกเราตลอดเวลา ขอบพระคุณผู้ในการสถานศึกษาทุกแห่ง ขอบพระคุณหน่วยงานทุกหน่วยงาน ขอบคุณพี่น้องชาว อำเภอบัวขาวทุกท่าน ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน และที่สำคัญที่สุดขอขอบพระคุณ ศิษย์เก่าโรงเรียนบัวขาว ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ ท่านผอค่ะจะ ต้อนรับคณะกรรมการค่ะ ค่ะเป็นเชิญนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ คณะกรรมการสมา
เรียนประธานในพิธีพระท่านบุญรื่นศรีทะเลศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เคารพอย่างสูง กับผมนายประเสริฐบุญเรืองนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนบัวขาวรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเป็นมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานผ้าป่าคืนสู่เหย้าชาวขาวน้ำเงิน ห้าสี่ ในครั้งนี้ การจัดงานผ้าป่าคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงิน ห้าสี่ ได้ตั้งวัตถุประสงค์ของการจัดงานไว้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อหาทุนในการจัดการศึกษา สอง เพื่อขยายหอประชุมโดยให้มีขนาดเหมาะสมกับจำนวนนักเรียน สาม เพื่อก่อสร้างโรงอาหารแทนโรงอาหารเดิมที่คับแคบ สี่ เพื่อให้ศิษย์เก่าทุกรุ่นได้พบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกันรวมทั้งได้มีโอกาส มาเคารพครูเก่าและเยี่ยมเยียนสถาบัน เดิม ในการจัดผ้าป่าคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงินในครั้งนี้มีกิจกรรมภาคกลางวัน ตั้งกองผ้าป่าแห่ผ้าป่าและทอดถวาย ภาคกลางคืนจัดสังสรรค์ศิษย์เก่าทุกรุ่น การจัดงานผ้าป่าคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงินในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนบัวขาวและศิษย์ปัจจุบันคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์หน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนพ่อค้าประชาชนในเขตอำเภอกุชินารายณ์ โดยเฉพาะคณะศิษย์เก่าที่เข้มแข็งทุกรุ่นมารวมอย่างมากมายทั่วสารทิศซึ่งเป็นห้าสี่ครับผม
ค่ะเรียนท่านประธานจัดงาน คณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนบัวขาว ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตห้าท่านนิพนธ์ศรีทะเลศ ท่านในอำเภอกุชินารายณ์ ท่าน อาจารย์ เก่าโรงเรียนบัวขาวนะคะซึ่ง ท่านมีพระคุณอย่างสูงสุด ก็ได้มาร่วมกันในวันนี้ ท่านศิษย์เก่า และก็ศิษย์ปัจจุบันท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้มีเกียรติคณะครูอาจารย์ ที่รักทุกท่านคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานผ้าป่าคืนสู่เหย้า ขาวน้ำเงิน ห้าสี่ในครั้งนี้ ด้วยว่าการจัดงานผ้าป่าการศึกษานั้นเป็นผ้าป่าที่ได้ทั้งกุศลผลบุญและได้ช่วยสร้างชาติไปพร้อมๆกัน จะเห็นได้จากวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ที่เปิดโอกาสให้ศิษย์เก่าได้แสดงมุทิตาจิตแก่สถาบันที่เคยร่ำเรียนมา ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนสถานศึกษา มาเคารพครูเก่า และได้พบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกัน เป็นกิจกรรมที่ดีงาม กุศลที่เกิดในครั้งนี้ จึงส่งผลบุญมายังท่านและลูกหลาน ของท่านต่อไป ดิฉันเองในฐานะที่เป็น ศิษย์เก่าคนหนึ่งของโรงเรียนบัวขาวนะคะ รุ่นที่สองนะคะ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด เริ่มจากรุ่นแรกก็คือปี สองพัน ห้าร้อย จนถึงณวันนี้โรงเรียนบัวขาวคงจะครบ ห้าสิบสี่ ปีพอดี นะคะ อันนี้ถือว่า เป็นที่ชื่นชมยินดี โรงเรียนบัวขาวที่ผ่านมา เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาก นักเรียนที่ได้เรียนในโรงเรียนบัวขาว ได้เป็นใหญ่เป็นโต แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็มีชื่อเสียง ทั่วประเทศก็ว่าได้นะคะ ในช่วงนั้น พวกเรา ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ โรงเรียนของเราได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆ ศิษย์เก่าทุกคน ได้ไปร่ำเรียน เป็นใหญ่เป็นโตกัน นอกนั้น ยังได้เป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง อันนี้แหละนะคะ ผลผิดจากโรงเรียนบัวขาว ซึ่งเราได้รับอานิสงส์ตั้งแต่เริ่มเหยียบย่างเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ นะคะ สร้างความภาคภูมิใจ ให้สถาบันของเรา ดิฉันคิดว่า นับจากนี้ต่อไป โรงเรียนบัวขาวของเรา คงจะได้รับการพัฒนา อย่างเต็มความสามารถ ดิฉันเชื่อแน่ว่า ทั้ง ครูบำนาญทั้งครูปัจจุบัน เต็มไปด้วยคุณครู ซึ่งนั่งอยู่ใน งานแห่งนี้นะคะ ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจนะคะท่าน เป็นบุคคลหนึ่ง ที่ร่วมอยู่ในขบวนการ สร้างคน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้น จิตสำนึกของความเป็นครูของเราดิฉันมั่นใจในความเป็นครู ไม่มีสิ่งไหนไม่มีอะไร ที่ครูจะทำไม่ได้ใช่ไหมคะตบมือให้เราดังๆหน่อยนะคะ อันนี้แหละนะคะ หน้าที่บทบาทของเราก็คือสร้างคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น เป็นอาจารย์ที่เกษียณไปแล้วท่านก็ยังมีจิตสำนึกที่จะมาสร้างสรรค์การศึกษาให้กับลูกหลานท่านไม่เคยละทิ้งอย่างเช่นอาจารย์สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะท่านเป็นผู้ใหญ่ของพวกเรา นะคะ ท่านไม่เคยละทิ้งไม่เคยทอดทิ้งการศึกษาเราภาคภูมิใจเหลือเกินท่านอาจารย์จำรัดแสงฤทธิ์เหล่านี้นะคะเป็นผู้ใหญ่ของพวกเราทั้งนั้น ท่านบุญช่วย ท่านเพิ่มรัชชัยนะคะอันนี้แหละมาเที่ยวไหนมาทีไรก็เห็นหน้าของท่านนะคะท่านจะไม่หนีจากวงการศึกษาท่านจะเป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยในการศึกษาของลูกของหลานในเยาวชนของพวกเรา ท่านเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า คนหนึ่งในฐานะที่ เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน พร้อมกับสสประเสริฐบุญเรืองสสนิพนธ์ศรีทะเลศนะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณครูที่จะทำหน้าที่ บทบาทของท่านขอให้เข้มแข็งทำหน้าที่ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะพวกเราสมเด็จพระบรมราชินีนาถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกทั่วสารทิศที่พี่น้อง ชาวอำเภอบัวขาว เคารพนับถือ จงมาดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้อง ทั้งศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบันและท่านผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีร่างกายที่แข็งแกร่ง มีจิตใจที่มั่นคง มีความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ว่าท่านปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาจงทุกประการ ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่ตลอดไปและตลอดกาล บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วดิฉันขอเปิดงานผ้าป่าคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงิน ห้าสี่ วันนี้นะคะ งบประมาณคร่าวๆใน ผ้าป่าของเราในวันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ประมาณนะคะหนึ่งล้านสองแสนบาท เดี๋ยวนี้นะคะ ปรบมือให้กำลังใจด้วยค่ะ เป็นจำนวนเงินรวมพลังของเราจำนวนไม่น้อยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถของเรานะคะ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับท่านบุญรื่นศรีธเรศนะครับ ในนามของทีมงานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
ค่ะในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะพระนาท่านบุญรื่นศรีทเรศนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ รวมทั้งท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนบัวขาวท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะคะ
แดงชุดหนึ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ โดยใช้ทำนองเพลงลาวสมเด็จ ซึ่งเป็นเพลงที่มีสำเนียงไพเราะนุ่มนวลมาประกอบกับบทร้องที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ในโอกาสทั่วไปที่เป็นมงคล
ยชอบมาลิสอนชมระบำรำฟ้อนให้เบิกบานเอ่ย ชมแต่สิ่ง ชื่นตา สารพัน เกษมสันทุกทิวา ราตรีกาลเอ่ย เอ่ยชอ มาลีวันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่เอ่ยเอ่ยชอ มาลีวันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่เอ่ย ต่างปลื้มใจ ปลื้มใจ ได้ จะบาน ต่างชื่นบานต่างชื่นบานเกษมศรี เปรียบมาลี มาลี